บ้านเหงาๆนะเพื่อนๆ อยากจะเป็น feel แบบเสือปืนไวนะแหมพกปืนนะครับนี่นะนี่พกปืนนะ นี่เสือปืนไวครับปลด safe <laughs> เสือปืนไวเพื่อนๆ ชิล airsoft gun เติมสต็อกปืนอัดลมครับนะก็ ปืนอัดลมขายดีนะครับขายดีเพื่อนๆบางคน เล่นบีบีกันพอลองมาเล่นอัดลมเฮ้ยแม่งไม่เปลืองแก๊สว่ะโอ้ยแม่งเล่นสนุกอะไรเงี้ยนะคลิปเต็มของปืนอัดลมพวกนี้งานไต้หวันนะครับเรารีวิวคลิปเต็มไว้ให้ท่านหมดแล้วลองเลื่อนหาดูครับผมรีวิวยิงทุกอย่างแล้วนะครับก็ยิงขวดยิงจิ้งจกยิงความแม่นความอะไรเงี้ยนะครับปืนอัดลมพวกนี้เนี่ยเพื่อนๆดูนะมันจะไม่มีรอยประกอบเหมือนของจีนนะครับก็เติมสต็อกนะครับวัสดุเขาเป็นชิ้นเดียวนี่ปืน ดูเพื่อนๆ marking นี่ตรงจุดเลยก๊อก19นะเพื่อน marking ร่องลึกนะครับแล้วก็นี่เพื่อน ลายกันลื่นนะครับลูกหมดสไลด์แขวนได้ด้วยโอ้โหปืนอัดลมอะไรวะเนี่ยนะครับงานไต้หวันบ๊อบห้ามร้องแมวผมร้องนะเดี๋ยวให้ดูแมวผม มันร้องมันจะคุยด้วยนะมันเห็นผมคุยมันนึกว่า คุยกับมันนะมันก็เลยร้อง <laughs> ก็นะครับนี่ก๊อก17ดิก๊อก17ดิโหแรงมากท่านเพื่อนนะคลิปเต็มเรารีวิวไว้ให้หมดแล้วนะครับกระสุนเขาใส่แบบไหนแล้วกระสุนเขาก็ใส่ ลูกแก้วนะครับนี่ลูกแก้วนะครับลูกแก้วแล้วก็มีลูกเซรามิกนะครับนี่ลูกเซรามิกนะก็แล้วแต่เราว่าเราเลือกอยากจะใส่แบบไหนนะแต่ว่าอยากจะให้ไปดูคลิปเต็มนะคลิปเต็มผมรีวิวไว้ท่านหมดแล้วนะครับอ่ะวันนี้ก็ มาอัปเดตแค่นี้แหละนะว่าอัปเดตของเล่นเติมสต็อกแล้วนะครับสำหรับใครที่ซื้อไม่ทันช่วงที่ผมเอาเข้ามานะครับ ก็วันนี้ก็มีของมาเติมแล้วก็มาทักทายกันได้นะครับผม ID Line ก็เหมือนเดิม @205OWLPY หรือโทรสอบถามสินค้าก่อนที่ 093-309-2340 วันนี้ไปแล้วเป็นคลิปสั้นนะครับโอเคขอบคุณครับ